เริ่มใช้ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปลี่ยนวิธีใช้สิทธิ์บัตรคนจน สแกนใบหน้าทุกครั้งที่ใช้สิทธิ์ ป้องกันการถูกสวมสิทธิ์ ติดเตียงสูงวัยไปเองไม่ได้ ทำอย่างไร ฟังรายละเอียดในคลิป แจ้งข่าวด่วนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เปลี่ยนวิธีใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่ม สิบเอ็ด มีนาคม เป็นต้นไป ใครที่มีสิทธิ์บัตรคนจนฟังด่วน เปลี่ยนวิธีการใช้สิทธิ์เดือนมีนาคม วันนี้มาอัปเดตข่าวสารในเรื่องนี้กันค่ะ เนื่องจากแอปพลิเคชันถุงเงินนะคะ ได้มีการอัปเดตในการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะเริ่มในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม รีบด่วนทุกวันนี้เราใช้สิทธิสวัสดิการด้วยการใช้บัตรประจำตัวประชาชนไปใช้สิทธิ์ที่ร้านค้า ซึ่งทางร้านค้าก็มีทั้งสองแบบ ทั้งใช้แอปพลิเคชันถุงเงิน และใช้เครื่องเสียบบัตร แล้วเมื่อเราใช้สิทธิ์เราก็บอกรหัส และตั้งแต่ สิบเอ็ด มีนาคมเป็นต้นไปในส่วนของการใช้สิทธิ์ผ่านร้านค้า ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สแกนบัตรประชาชน ผ่านแอปพลิเคชันถุงเงิน จะต้องเพิ่มขั้นตอนในการใช้สิทธิ์อีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ นั่นก็คือการสแกนใบหน้า จะบังคับให้ทำสองอย่างเลย สแกนบัตรประชาชนแล้วใช้รหัสหกหลักแล้วต้องสแกนใบหน้าเพิ่มด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นร้านค้าที่มีเครื่องรูดสามารถใช้สิทธิ์เหมือนเดิมได้เลย เอาบัตรประชาชนไปใช้สิทธิ์แล้วก็กดรหัสหกหลักแค่นั้น ร้านไหนที่ใช้แอปพลิเคชันถุงเงิน เพื่อให้รัดกุมและป้องกันการถูกสวมสิทธิ์นะคะ ของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เข้มงวดมากขึ้นต้องสแกนใบหน้าด้วย และสำหรับกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้ด้วยตนเอง กลุ่มนี้ถ้าหากว่าตอนไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารนะคะ ใช้วิธีการมอบอำนาจ ให้บุคคลอื่นไปยืนยันตัวตนแทน ในระบบแอปถุงเงินจะมีข้อมูลอยู่แล้วก็จะข้ามขั้นตอนการสแกนใบหน้าไปได้เลย แต่ถ้ากลุ่มไหนที่มีเจ้าหน้าที่ไปรับยืนยันตัวตนถึงบ้าน และได้มีการสแกนใบหน้าผู้สูงอายุหรือผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงที่บ้าน เราจะต้องมีการแก้ไขนะคะ จะใช้สิทธิ์ตรงนี้ไม่ได้ ก็ให้ไปแจ้งนะคะ ทางผู้นำชุมชนว่าเราติดขัดในเรื่องของการใช้สิทธิ์บัตรคนจน และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ